It's black. You were on the toss.
I serve.
You serve. How did you? Good game.
3 คะแนนแล้วครับที่เสียตรงหน้าเน็ตนะครับ
3 love.
ตรงหน้าแบ็คแฮนด์ตัวเอง 2 แล้วตรงหน้าโฟร์แฮนด์ตัวเองอีก 1 ครับ
Hold.
อ้าว ลูกนี้โชคดีครับ แก้ไป อะโด่งลอยอยู่แล้วนะครับ
Service over.
แต่ว่าลีเน่พลาดครับ
1-3. You retire. Are you retiring?
โอ้ น้องครีม
ดูลักษณะแล้วเหมือน
ขอ retire ครับ
ว่านะ น่าจะขอ retire ครับ
For the
เหมือนก็มีอาการเจ็บ ขอ retire ครับ น้องครีมบุศนันทน์ อึ้งบำรุงพันธ์ครับ
ครับ
นะครับ ตรงข้อศอกครับที่พัน
ก็ครับอาการบาดเจ็บนะครับ
strap อยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นที่เจ็บนี่คือช่วงที่เป็น tennis elbow หรือว่าตรงไหนนะ
Busanan Ongbamrungphan
ครับ
แต่ว่าตีต่อไม่ไหวครับ
retires.
เพราะว่าดูแปลกๆอยู่แล้วครับ
Match won by Lene
เพราะปกติแบ็คแฮนด์ก็จะสะบัดได้เต็มแรงนะครับ
ใช่ครับ
Christophersen.
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ
ครับ
แต่ก็มีอาการบาดเจ็บก็ฝืนต่อไม่ได้ครับ
สกอร์อยู่ที่ 3-1 นะครับ แล้วก็ขอ retire นะครับ ก็ใช้เวลา 2 นาที นี่ครับ ขอ retire นะครับ เวลาขึ้นแค่ 1 นาทีนะครับ แต่ว่าเวลาเมื่อสักครู่นี้คือ 2 นาที ก็เนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับ ถ้าฝืนเล่นไปก็จะกลายเป็นว่าจะบาดเจ็บมากขึ้นนะครับ
Sorry, yeah.
ก็เป็นลีเน่คริสโตเฟอร์เซนครับ ผ่านเข้ารอบไปครับ ไปรอผู้ชนะระหว่างน้องเมรัชนกอินทนนท์นะ ที่จะพบกับยิปปุยยิน
ซึ่งจะลงสนามในวันนี้นะครับ